จ้าเอมาพบกับครูแม่อีกแล้วนะคะ แน่นอนค่ะครูแม่ก็มีสาระน่ารู้มาฝากเด็กๆอีกแล้วนะคะ เมื่อวานเด็กๆได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ โทรทัศน์ใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นเครื่องมือในการสื่อสาร ส่วนวันนี้ครูแม่จะให้เด็กมาเรียนรู้อะไรนั้น เด็กๆมาดูกันเลยค่ะ เมื่อกี้ที่เด็กเห็นคืออะไรคะนี่ข้างหน้านี่โอ้โหเต็มเลยก็คือ โทรศัพท์มือถือนั่นเองเห็นไหมคะ ซึ่งโทรศัพท์มือถือเนี่ยเป็นโทรศัพท์เคลื่อนที่ใช่ไหมคะ สามารถพกพาไปได้ทุกที่เลย และเป็นสิ่งสำคัญ และเป็นสิ่งที่เด็กๆชอบใช่ไหมคะ เพราะว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยสามารถทำอะไรได้หลายอย่างเลยใช่ไหมคะ ปัจจุบันนี้โทรศัพท์มือถือเป็นเครื่องมือสื่อสารที่เราใช้ในการติดต่อสื่อสารกันคุย หรือว่าทำอะไรได้หลายอย่างใช่ไหมคะ ทีนี้เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยแต่ละเครื่องเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้าง คุณแม่รู้นะว่าบางคนบอกว่าทำอะไรนะ บางคนบอกว่าเล่นเกม บางคนบอกว่าที่เด็กๆทำอยู่ตอนนี้คือ เรียนออนไลน์ใช่ไหมคะ แต่มันทำได้หลายอย่างจริงๆนะคะ ถ้าอยากรู้เดี๋ยวคุณแม่พาเด็กไปเรียนรู้กันเลยค่ะ โทรศัพท์มือถือใช้ในการติดต่อสื่อสารพูดคุยหากันนะคะ อยากรู้อะไรเราก็สามารถโทรหากันได้เลยนะคะ โทรศัพท์มือถือใช้ในการแชท สื่อสารหากัน พิมพ์ ข้อความโต้ตอบหากันนะคะ โทรศัพท์ยังใช้ในการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ ซึ่งเป็นที่นิยมกันมากในปัจจุบันนี้นะคะเด็กๆ นอกจากนี้โทรศัพท์มือถือยังใช้ในการค้นคว้าหาความรู้หาข้อมูลต่างๆใน Google YouTube นะคะ และยังใช้ในความบันเทิงก็คือดูหนังฟังเพลง และที่นิยมมากก็คือเล่นเกมนะคะ แต่เล่นมากไม่ดีนะคะ และสิ่งสำคัญที่เด็กใช้ณปัจจุบันนี้ก็คือใช้ในการเรียนออนไลน์นะคะ ซึ่งณตอนนี้เด็กๆบางคนก็ยังใช้โทรศัพท์มือถือในการเรียนออนไลน์อยู่ค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ครูแม่ยกมาให้เด็กดูนะคะ ว่าโทรศัพท์มือถือสามารถทำอะไรได้บ้าง ซึ่งความจริงแล้วเขาสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้นะคะะเรารู้เกี่ยวกับโทรศัพท์ทำอะไรได้แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็ต้องรู้จักข้อควรระวังหรือว่าโทษถ้าเราใช้มือถือไม่ถูกวิธีนะคะ เราไปดูกันต่อเลยค่ะ โทรศัพท์มือถือมีประโยชน์แต่ก็มีโทษเช่นกันนะคะ ถ้าเรากลายเป็นเด็กติดโทรศัพท์มือถือหรือเล่นโทรศัพท์มือถือมาก ก็จะทำให้เราปวดหัว ปวดตา อารมณ์หงุดหงิดง่าย ขี้โมโห และปวดมืออีกด้วยนะคะ นอกจากนี้เรายังไม่ได้อ่านหนังสือ ยังไม่ได้ทำการบ้าน และยังไม่ได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนนะคะ และไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่หรือทำกิจกรรมร่วมกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เด็กๆคะเมื่อเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับโทรศัพท์ใช้ทำอะไรแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าโทรศัพท์ทำอะไรได้บ้างนะคะ คุณแม่เชื่อว่าเด็กเข้าใจแล้ว ทีนี้เรามาทบทวนด้วยการทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เด็กๆไปหยิบใบงานแผ่นนี้ขึ้นมานะคะ ที่ครูแม่เตรียมให้เด็กไว้นะคะ ไปหยิบมาเลยค่ะ และเดี๋ยวเราจะทำข้างล่างนี้นะคะ นี่ข้างล่างนี้นะคะ เรามาอ่านคำสั่งกันก่อนว่าเขาให้เราทำอะไรนะคะ เขาบอกว่าจับคู่โยงเส้นภาพกับเงาโทรศัพท์ จับคู่โยงเส้นภาพกับเงาโทรศัพท์ เด็กๆดูนะคะ โทรศัพท์ สามภาพนี้เป็นโทรศัพท์หมดเลยใช่ไหมคะ เพียงแต่ว่าโทรศัพท์สามภาพเนี้ยแตกต่างกัน ภาพแรกจะเป็นโทรศัพท์รุ่นปัจจุบันเลยที่เขาใช้กัน ส่วนภาพที่สองก็จะเป็นโทรศัพท์บ้านนะคะ ภาพที่สามก็จะเป็นโทรศัพท์มือถือเหมือนกันแต่เป็นรุ่นก่อนนะคะ ทีนี้เรามาโยงภาพแรกกันก่อนเลยว่า ภาพแรกจะตรงกับเงาภาพไหนนะ หนึ่ง สอง สาม ภาพไหนคะ เก่งมากค่ะ ก็คือภาพที่สามนะคะ เด็กๆใช้ดินสอโยงเลยนะคะ แต่ครูแม่ขออนุญาตใช้ปากกานะคะ เพื่อให้เด็กเห็นชัดนะคะ แม่โยงมาแล้ว นี่ ต่อไป ภาพที่สอง อันไหนคะ หนึ่ง สอง เก่งมากค่ะ คือภาพที่หนึ่งนะคะ โยงเลย นี่ แล้วก็ภาพสุดท้ายก็คือเงาตัวนี้นะคะ ก็โยงเลย เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย ง่ายนิดเดียวนะคะ คุณแม่เชื่อว่าเด็กๆทำเองได้นะคะ ถ้าเด็กๆจะระบายสีข้างบนก็สามารถระบายได้นะคะ ส่วนวันนี้เราก็เรียนเสร็จแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย